ดูๆไปแล้วก็แก่ลงนะเรานี่นะ ปีหน้าก็คงจะแก่กว่านี้ ปีนี้ก็เฒ่าส่ำนี้ ปีหน้าก็สิเฒ่ากว่านี้ ธรรมชาติเริ่มทวงคืนแล้วนะคะ บางทีก็บ่อยากยึดมั่นถือมั่นนะพี่น้องนะ บางคนเขาก็แบบว่าไม่รู้แก่งแย่งชิงดีชิงเด่นอะไรกันนักหนา อยากได้อยากมี ลืมไปว่า ทุกคนอยู่บนโลกใบนี้ ไม่ถึง 100 ปีนะ เต็มที่นะ บางทีพี่ก็ดิ้นรนไปทำไมนักหนาวะ ทำโน่นทำนี่ แต่บางทีทำแล้วมันสำเร็จมันก็จะแฮปปี้ แต่ถ้าทำแล้วมันล้มเหลวมันก็เศร้าเหมือนกัน <laughs> ทำไมคนอื่นเขาประสบความสำเร็จ ก็ไปเบิ่งเขาอยู่เด้ คิดบ่ออก หรือว่าเฮาโง่กว่าเขาอะ เฮ็ดอิหยังก็บ่เป็นตาเบิ่งบ่เฮานี่ มันเป็นจั่งใดวะ เฮาก็คือจั่งผู้งามอยู่ล่ะ แนมซ้ายก็งาม แนมขวาก็งาม แต่ยังบ่ค่อยมีคนสนใจ บ่มีหยังดอก แค่นี้แหละ ระบาย